นี่ก็ ว่าด้วยเรื่องของดุมล้อฮะ นี่ซื้อมายังไม่ได้แกะนะ คือ บางทีมันก็สวยครับ บางทีมันก็มีรอย กระแทกด้านข้างจากผู้ผลิตมาเลยผมก็ อันนี้ไม่รู้จะแก้ไง มันจะเป็นประมาณนี้ครับ จะมีรอย รถหลังๆนี่เป็นแทบจะ เนี่ย ทุกตัวเลยครับ คือ ก็อย่างว่านะครับ <laughs> เราไม่ได้ผลิตเองเขาผลิตขายอย่างเดียวแล้ว ก็พูดยากครับ แต่ดุมหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะสวย มันเขาจะเน้นนะ แต่ก็มีรอยกลึงที่ มีดไม่คมอ่ะ ปกติ ถ้าเรากลึงงานได้ป่ะ กลึงเงาอ่ะ ใช้มีด V16 มันจะเงาไง ถ้าเป็นแบบ ช่างแมนนวลสมัยก่อน อันนี้เหมือนแบบว่า คือถ้ามีดไม่คมแล้วเขาต้องฝืนกลึงต่อ มันจะต่างกับดุมสมัยก่อน แต่ว่า งานหล่อผมถือว่าโอเคนะ มันจะไม่มีรอยแตกเหมือนพวก DTD อย่างเงี้ย ดุมจะค่อนข้างหนาครับ เหมาะต่อการเจาะ นี่ก็จะบินนิดนึง อันนี้นี่ผม ไม่รู้จะทำยังไง ก็สั่งมาครับ ก็ได้แต่ลดราคาให้ลูกค้าครับ คือผมก็ตีราคาให้มันต่ำลง ไหนก็ซื้อมาแล้ว บางท่านก็อาจจะได้แบบตัวที่มันสวยไปเลย บางท่านจะได้แบบมีตำหนิ <laughs> คือผมไม่ได้ทำให้มันมีตำหนินะ คือมันมาตั้งแต่ซื้อมา มันเป็นอย่างเงี้ย คือแกะกล่องออกมาก็เป็นอย่างเงี้ย ซื้อร้านนะครับ สั่งในเน็ตก็เป็นฮะ แบบดีไม่ดีมันเป็นมาจากโรงงานเลยนะ ผมก็ ถ้าผู้ประกอบการฟังอยู่ก็ ฝากด้วยแล้วกันครับ แบบ นะ บางทีลูกค้าบางคนก็เข้าใจครับ บางทีเขาก็ไม่เข้าใจ อย่างเงี้ยครับ บางตัวก็สวยสวยไปเลย แต่ดุมหลังนี่มันก็ไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างหลัง พูดถึงมันก็มองไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วแหละ